วันนี้นะครับผมมาที่ทุ่งนาหมื่นศรีนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นร้านค้า ประเภทอาหารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลาง ทุ่งนาครับ ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใบเยอะสีเขียวมาก เป้าหมายของเราครับมาทานอาหารที่นี่เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะไป ที่ กลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีครับ กลุ่มนี้เขา มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการทอผ้า แล้วก็มีกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ มาทำการส่งเสริมด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยวันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะใจอ่อนอีกหรือเปล่า เพราะว่าเวลาผมไปดูกลุ่มทอผ้าที่ไหนเนี่ยก็มักที่จะอดซื้อไม่ได้ เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้วเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าไทยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารสักครู่หนึ่งก่อนเสร็จปุ๊บเราค่อยไปกันนะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยครับ อิ่มอร่อยมากเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า มาเติมชีวิตชีวาความอร่อยที่นี่ได้นะครับ อาหารหลักร้อยนะครับ ความอร่อยหลักล้านรวมถึงวิวสวยมากครับ แนะนำได้นะครับ นี่นาตาสวนบีฟ วันนี้อิ่มอร่อยมากครับ ที่นาตาสวนบีฟครับ สักครู่ครับ เราก็จะออกไปที่ เราตั้งใจไว้คือกลุ่มหัตถกรรมทอผ้านาหมื่นศรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยนะครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับวิสาหกิจนาหมื่นศรีนะครับ
Be sure to keep the ground in sight.
เข้าไปชมด้านในเลยนะครับ
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky
มาถึงต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถ่ายรูปได้ด้วยถ่ายรูปได้ด้วยใช่ไหมครับ โอเค โอ้โหสวยมากเลย นี่คือโชว์รูมใช่ไหมนี่ขายผ้านาหมื่นศรีนะครับ โอ้โห แต่ละตัวมันจะสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นเสื้อขาว อันนี้จะเป็นโชว์รูมการขายผ้าไทยนะครับแล้วก็เป็นผ้าไหมของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวบ้านนาหมื่นศรีนะครับ ซึ่งห้องเนี้ยใครมาถึงปั๊บก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้เลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เสื้อผ้าที่นี่หลากหลายนะครับ รวมถึงเรามีเสื้อยืดด้วยนะครับ เสื้อยืดเป็นที่ระลึกนะครับ สีนี้สวยดีนะครับ น่ารัก ตัวนี้เท่าไหร่เลยครับ ตัวนี้สวยดี 390 นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อที่ออกน่ารักดีนะครับ 390 ซึ่งวันนี้เราต้องนำกลับบ้านแน่นอนชัวร์เลยนะ เพราะว่าดูแล้วสวยมากๆนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน จะมีสองสีครับที่อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือเป็นสีขาว สีขาวนี่ก็คือ อันนี้จะไม่มีผ้าไทยแต่เป็นแบบเรียบๆนะครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันไหมครับ ราคาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูที่มาของผ้าเหล่านี้ว่ามาได้อย่างไรนะครับ เย็นดี ขออนุญาตเยี่ยมชมด้วยนะครับ วันนี้นัดกันใส่เสื้อสีม่วงหรือเปล่าครับ วันนี้วันเสาร์สีม่วงเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นี้คือเขาเรียกอะไรครับ กี่
กี่กระตุก
ทอกี่กระตุก
กี่ต่อป้า
ทั้งหมดกี่ตัวนับไม่ไหวละเยอะมาก
ดูนะ
ดู กี่นี้ก็คือเป็น ทอใช้ทอมือใช่ไหมครับ
ค่ะใช้ตัวมือ
ปลาทอมือ แต่ก็มีปลั๊กไฟด้วยนะปลั๊กไฟที่ไปเปิดพัดลมนะ
ใช่
เข้ามา
มีกี่
มีกี่เดี๋ยวให้แม่อธิบายนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะที่เนี่ย นี่กำลังทอผ้าอะไรเอ่ย
อันนี้ป้าสบายค่ะ
ผ้าสบายนะครับ
จ้า
ผืนหนึ่งใช้เวลาทอนานไหม
วันก็ประมาณหนึ่งผืนอันนี้
เต็มผืน
ผ้าสบายอันหนึ่งผืน
เต็มผืนเต็ม
ค่ะ 2 เมตร
2 เมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ค่ะ
โอ้เก่งเนาะวันละ2 เมตรมือผืนหนึ่งนะ แล้วอย่างแบบที่ให้แบบสีฟ้านี่แหละครับ
อันนี้สีฟ้าเป็นผ้าสิ้น
ผ้าสิ้น
ค่ะ
ใช้เวลาทอเท่าไหร่ครับ
อันนี้วันละ3 หลา
วันละ3 หลา เดี๋ยวนะ
ผืนผ่า
วันละ3 หลา อันนี้หน้ากว้าง
ถ้ากว้าง40
หน้ากว้าง40นะครับ วันหนึ่งได้วันละ3 หลาหน้ากว้าง40อันนี้มืออาชีพนะฮะ
ใช่
ถ้ามือสมัครเล่นอย่างผมเนี่ยเป็นปีนะครับ <laughs> ไม่ถึงหรอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับโอ้โหเราจะเห็นว่ามีกี่มากมายเลยนะครับ
ไม่ได้
โอ้โห สวยมากสวยมากครับสวยมากครับ มาดูตรงนี้ครับมาดูด้านหน้าด้วยนะครับ คือการเข้ามาที่ตรงนี้เข้าได้หลายทางครับอันนี้ ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอะไรเอ่ย เป็นโรงเรียนบ้านควนตะวันนะครับ มายืนตรงนี้ครับเราจะอยู่ที่ หน้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผ้าทอนาหมื่นศรีนะครับ และตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าอีกเหมือนกันนะครับที่เขาจะมาชมถ้าเข้ามาทางนี้จะอยู่ในโรงเรียนของ โรงเรียนบ้านควนสวรรค์นะครับอันนี้คือถ้ามันนี่ปุ๊บเราจะเห็นกับโรง เรียกว่าโรงทอผ้าซึ่งมีกี่นับแล้วเนี่ย1 2 3 4โอ้นับไม่ไหวครับเยอะมากเลยครับเยอะจริงๆครับ ส่วนนี้ก็ เป็นพื้นที่ ใช้สอยใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็มี นี่เขาเรียกว่าหน้าร้านนะครับมีสินค้าโอท็อป ตรงนี้มีสินค้าที่ระลึกโอท็อปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนด้วยด้านบนจะเป็นนิทรรศการกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ ข้างบนขึ้นไปได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โหมีห้องน้ำด้วย ตอนนี้ครับเรากำลังจะขึ้นไปชั้น2ครับที่นี่จะเป็นงานแสดงผ้าที่เรียกว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ นี่คือ ห้องจัดนิทรรศการนะครับ โอ้โหข้างในอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ มีระบบป้องกันภัยมีไฟมี ลายแสงสีโอ้โห เข้ามาข้างในครับจะเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราจะเห็นตัวอย่างลายผ้านะฮะ ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็โอ้โหนี่ก็เป็น ปรับปรุงแบบให้ทันสมัยโมเดิร์นนาหมื่นศรีนะครับแรงบันดาลใจจากการพาดผ้าตามธรรมเนียมนาหมื่นศรีโอ้นี่ก็นายแบบโมเดลเห็นแล้วสวยมากเลยนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆครับ โอ้โห นี่คือ เป็นลายผ้า เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห อลังการมากครับที่เราเห็นนี่คือจะเป็นตัวอย่างลายผ้านะครับ มันมีหลายแบบหลายสีสันมากนะครับต้องยอมรับว่าที่นี่ เท่าที่ทราบเนี่ย เมื่อก่อนชาวบ้านจะทำกันเองนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของเซ็นทรัลแล้วก็หน่วยราชการเนี่ยมาช่วยปรับปรุงต่างๆจะทำให้ที่นี่เกิดการพัฒนา เมื่อก่อน ราคาตอนที่ ยังไม่มีการ เขาเรียกอะไรนะเพิ่มมูลค่าเนี่ย หลายคนก็ซื้อไหวครับแต่ทีนี้พอเริ่มมีมูลค่ามากขึ้นผ้ามีคุณภาพเนี่ยราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็คนก็ยังนิยมเพราะว่ามันเป็นผ้าที่มีคุณภาพเขาบอกว่าถ้าใครได้ใส่ผ้าไทยจากกลุ่มทอนาหมื่นศรีเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็มักที่จะไปซื้อเป็นของฝาก เพราะชื่อเสียงของที่นี่มีเยอะมากในเรื่องของการทอผ้านะครับและเราก็จะพาไปดูเห็นไหม มีการทำผ้าอย่างเงี้ยถ้าเราดูให้ดีครับเราจะเห็นผ้าที่ลักษณะว่า เนี่ยฮะ การทำแค่นี้ก็ดูแบบ อลังการมากเลยนะครับ ต่อไปลงละ พอละ ไปเลยโอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาเสื้อที่เราหมายตาไว้แล้วนะครับ ดูเสื้อผ้าที่เราต้องการนะครับ อันนี้มีไซส์เดียวหรือว่าหลากไซส์ครับ
มีหลายไซส์อ่ะ
ผมต้องการ จะดูไซส์ L ดูยังไงฮะ ผมจะเอาไซส์ L
นั้นจะยิบ
สกรีน
ใช่
แต่ราคาเดียวกันใช่ไหม
ก็เหมือนกันนะ นี่เอง
M แต่ผมต้องการ L L
นี่เอวแต่ข้างหน้าเป็นสีนี้
สีนี้อันนี้สีผู้ชายอันนี้สีผู้หญิง
สีนี้สวยกว่าแต่ไม่มีสีขาว
สีผู้หญิง อ๋อสีขาว โอ้นี่ก็ ที่นี่มีคนบอกว่ามีแต่ของราคาสูงมากแต่ผมดูแล้วราคาที่ไม่สูงก็มีนะ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่นี่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาหมื่นศรีนะครับ ส่วนนี่ก็เป็นเสื้อผู้ชายซึ่งตอนนี้เขานิยมให้พวกเราทุกคนเนี่ยสวมใส่ผ้าไทยเขาบอกว่าผ้าไทยใส่แล้วสนุกอย่างผมนี่ก็สวมใส่ผ้าไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสามารถซื้อของได้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ได้บอกไว้นะครับแต่ที่แขวนอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวครับแต่อยากจะบอกว่าโอ้โหมันหนามากครับไม่รู้กี่ตัวเป็นกี่ตัวที่ซ่อนอยู่ โอ้โหนะฮะ ถ้าซื้อหมดนี่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ผ้าไทยที่คุณภาพสูงๆเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะครับ ที่ไรนาหมื่นศรีนี่ก็เป็นผ้าที่จะสามารถนำ ไปตัดต่อได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อที่ทุกคนเข้าถึงได้เหมือนกัน อันนี้ผมเอาไปแล้ว2ชิ้นสวยมากครับ ที่ชอบมากเนี่ยเพราะว่ามันมีลาย ที่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันมีลายปักแบบเนี้ย ที่สื่อถึงความเป็นผ้าไทยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่านี่คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเสื้อผ้ายืดธรรมดานะฮะโอ้โหนี่เป็นแนวคิดของกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ สวยมากๆนะครับ ส่วนเสื้อนี้ก็ โห ตัวนี้ ถือว่าไวโจใส่ได้นะครับลายสก๊อต ส่วนที่ใครอยากได้ผ้าสีเหลือง ซึ่งเดี๋ยวนี้ อาจจะ หายากที่เป็นผ้าไทยแบบนี้ที่นี่ก็มีด้วยนะครับ ราคาอาจจะสูงไปนิดแต่ใส่แล้วดูดีเท่ครับ อ่ะได้เวลาไปจ่ายตังค์แล้วครับ โอ้โหนี่กับพี่ก็กระเป๋าผ้านะครับ ใบแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับใบแบบนี้390นะครับนี่คือเป็นกระเป๋าผ้า ครับ อ่ะของผม2ตัวเท่าไหร่ครับ
300
390 310
390คูณ
400ลบ20ไหม
780ค่ะ
400สแกนได้เลยนะครับ
จ้า
ได้แล้ว2ชิ้นนะครับ ตอนนี้ต้องถามว่าทำไมวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงทุกวันเสาร์ใส่เสื้อสีม่วงนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าวันอื่นล่ะครับ
ก็ใส่ตามสีตามวันเลยค่ะ
สีตามวันแสดงว่า
นะ
คนที่นี่ที่อยู่ที่นี่จะมีเสื้ออย่างน้อยคนละ7สีถูกไหม
ใช่ค่ะ
วันเสาร์สีม่วงพรุ่งนี้วันอาทิตย์สีอะไร
วันอาทิตย์ใส่ฟรีสไตล์1วัน
นานฟรีสไตล์1วันแล้ววันจันทร์ล่ะ
วันจันทร์ก็ใส่สีเหลืองค่ะ
วันอังคาร
อังคารก็ชมพูค่ะ
วันพุธ
วันพุธก็สีเขียว
พฤหัส
เขาก็สีส้มค่ะ
ศุกร์
ก็สีฟ้า
ส่วนวันเสาร์ก็สีม่วงนะครับพี่เขาจำได้แม่นมากจำได้ทุกวันจำได้ทุกสีเลยนะครับ เอาละ ก็ ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งครับที่ใครมาถึงต้องมาถ่ายรูปที่นี่กับวิสาหกิจชุมชนบ้าน กับวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจังหวัดตรังนะครับอันนี้คือดูแลโดยกลุ่มเซ็นทรัลนะครับสำหรับใครที่ต้องการ ผ้าไทยผ้าไหมคุณภาพดีๆที่มีการตัดเย็บนะครับก็มาที่นี่ได้ กับวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีนะครับเปิดทุกวันนะครับถ้านึกไม่ออกว่าวันที่เรามาเป็นวันไหนเนี่ย ให้ดูจาก คนที่อยู่ข้างในคนที่อยู่ที่นี่นะครับอย่างวันนี้เขาใส่สีม่วงก็คือวันเสาร์นะครับเอาละถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะครับใครที่มาจังหวัดตรังก็แวะมาที่นี่ได้กับวิสาหกิจชุมชนนาหมื่นศรีนะครับอยู่ที่ ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายงจังหวัดตรังครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ